สวัสดีครับ ก็อยู่กับ 168 VIP นะครับท่านผู้ชม กับราคา 388go นะ หมายแรก น้ำเงินไม่ทันครับท่านผู้ชม น้ำเงินไม่ทันจ้า ถ้าทันแล้วเป็นไงอะ จังหวะนี้ถ้าทันแล้วเป็นไง 4 กับ 2 ทันก็เรียบร้อยดิ น้ำเงินไม้แรกครับท่านผู้ชม 1.5K จะมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มี6ครับกับ3ด้วย 2 3ป่ะ เป็น7นะเรานะ โอเคกงๆเข้าไป โอ้โห เปิด4เป็น9หลังอีก เอ้า เกินไปหรือเปล่า ฮัลโหล แบบนี้นี่เกินไปหรือเปล่า ถามจริง 3K ซ้ำไปครับท่านผู้ชม น้ำเงิน ต้องซ้ำไปแล้วล่ะ มาปะ มี4ครับกับกล่องด้วย คู่4มา เปิด4เปิด5โอ้โห รถเราเหลือแค่1ว่ะ เขา4นะ โอ้โห เอาเรื่องท่านผู้ชมพอครับ เกินไปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ